บัตร ที ซี ที เอ ศูนย์สี่ แขวนคออยู่บนตัวไกด์ของชาวจีน แสดงตนเป็นมัคคุเทศก์ในประเทศไทย ถูกถ่ายไว้เป็นหลักฐานจากชมรมมัคคุเทศก์จีนกลางแห่งประเทศไทย เพื่อให้รู้ว่าไกด์เหล่านี้เป็นไกด์เถื่อน แม้บัตรนี้ทางสมาคมผู้ประกอบการสัมพันธ์ไทยจีนจะออกให้ก็ตาม ภาพหลักฐานถูกมอบให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไว้ตรวจสอบ หลังกลุ่มชาวจีนใช้วีซ่าท่องเที่ยว หรือวีซ่านักเรียนนักศึกษาเข้าประเทศไทย แฝงเข้ามาประกอบอาชีพมัคคุเทศก์
บัตรนั้นนะฮะบัตรใบนั้นนะครับเข้าใจว่าเป็นบัตรที่ออกโดยสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีนนะฮะแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยบัตรนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้แทนใบอนุญาตมัคคุเทศก์ได้ ครับผมฮะในแต่ว่ามีไกด์ต่างชาติ จำนวนหนึ่งนะฮะเอาบัตรนั้นเนี่ยฮะคือมา คือมาแขวนไว้นะครับอาจจะเพื่อต้องการหลอกลวงนักท่องเที่ยวว่าเขาเป็นไกด์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เรื่องนี้นะครับเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาแย่งอาชีพคนไทยนะครับอาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยเป็นอาชีพที่สงวน ไว้สำหรับคนไทย ก็ถ้าเกิดเรียนเรียนทางสมาคมทางทางมัคคุเทศก์นะครับถ้าเกิดมีข้อมูลเบาะแส เกี่ยวกับการกระทำความผิดของไกด์ชาวต่างชาติก็ถ่ายรูปเลยฮะถ่ายรูปส่งมาให้เลยฮะหรือไม่แจ้งมาที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของสตมนะครับ
หลายครั้งที่ชมรมมัคคุเทศก์จีนกลางแห่งประเทศไทยต่อสู้และเรียกร้องให้ภาครัฐและตำรวจท่องเที่ยวช่วยกวดขันและจัดระเบียบไกด์เถื่อน แต่กลับไม่เป็นผลสำเร็จ และถูกอ้างว่าไกด์ไทยที่เชี่ยวชาญด้านภาษาจีน ความสามารถยังไม่เพียงพอ อีกทั้งไกด์เถื่อนมีคนหนุนหลังและให้ความช่วยเหลือ พฤติกรรมไกด์เถื่อนชาวจีนแฝงมาในรูปแบบตั้งบริษัทในประเทศไทย โดยใช้ชื่อคนไทยเป็นเจ้าของทำธุรกิจหรือเป็นหุ้นลมจากนั้นเจ้าของชาวจีนเป็นผู้จัดหานักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทย ในราคาถูกทริป ห้า วันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น หากเปรียบเทียบกับราคาซื้อแพ็กเกจในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท ถูกกว่าครึ่งต่อครึ่ง โดยไกด์เถื่อนจะหารายได้จากร้านจิวเวลรี่ โชว์ลามก และร้านขายของที่ระลึก หลอกและกดดันให้นักท่องเที่ยวชาวจีนต้องซื้อสินค้า
ทัวร์เหล่านี้นะฮะเขาจะเอารายการนำเที่ยวที่ ที่ดีนะฮะดึงออกมานอกรายการแล้วก็ให้ไกด์ต่างชาติเหล่านี้เอานำเข้าไปขายเป็นลักษณะของเป็นเป็นลักษณะของเป็น optional tour เป็นรายการเสริมนะฮะทีนี้คือการการเสนอสินค้าและบริการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยฮะเป็นสิ่งที่มัคคุเทศก์เนี่ยเราสมควรทำหมดแล้วแต่ว่ากระบวนการในการนำเสนอเนี่ยมันผิด เขาใช้การให้ข้อมูลเป็นเท็จใช้การหลอกลวงใช้การบังคับข่มขู่
เการต่อสู้เคลื่อนไหวของไกด์ไทยยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันแก้ปัญหาไกด์เถื่อนชาวจีน และไกด์เถื่อนชาวรัสเซียเวียดนามและเกาหลี ที่เริ่มเข้ามาหาผลประโยชน์การท่องเที่ยวไทยมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ไกด์ชาวไทยทุกคนสามารถทำได้ขณะนี้ คือการเน้นประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ได้รู้ถึงปัญหาการซื้อแพ็กเกจทัวร์ราคาถูก และถูกหลอกลวงให้ซื้อสินค้าปลอมจากร้านค้าต่างๆที่อยู่ในโปรแกรม อนุสรายินดีสุข ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน